โอเคนะฮะผมลิขิตขีดเขี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิกูยังไม่ได้กดเลย ผมลิขิตขีดเขี่ยให้เขี่ยเดินกูอยู่
โอ้ย
อยู่ฝั่งตรงข้ามถูกทางไอสัตว์บอกเลย
แม่ทัพอย่างกูไม่กลัวหรอก
เจอควายเฮ้ยกูว่าทีมแพ้แหละ
รู้สึกว่าจะมีแต่คนรังเกียจอีแม็ก
กูอยากกูอยากออกเกมเลย
ฝั่งเดียวกับพี่อ่ะ
ว่าออกเกมตอนนี้เลยได้ไหม
เยงกูเยงให้หมดเลยแต่
อยากอยู่ฝั่งอยากอยู่ฝั่งไททันมากกว่า
อูอีอูอีอูอาอูอา
ฝั่งไททันมีควายนะเว้ย
อยู่สลับที่กันดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรควายฝั่งผมแม่งเขาเลี่ยมทอง
เอาไงดีวะ
ฝั่งนู้นน่ะดูดิมีแต่ควายน่ะแก๊งควาย
แค่แค่แค่อยู่นี่ก็ได้
ในสุด
แม่ทัพบาเยงว่ะ
หนูอยู่กับ วี พี หนูดีกว่าจริงๆ
วีไอ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมันดันว่ะลองยิงเฮ้ยระเบิดชิบหายบายบาย
บีบี
ลาก่อยฮะอุ้ยนั่นโอ้ยเฮียวีเอสไอสัตว์
โอ้ยบี
แม่ง
ไปเร็วไปเร็วโยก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 
อะไรวะปืนอะไรวะ
ดับเบิลยู เอ สองร้อยเอ้ยสองพัน
ปืนอะไรอ่ะ
มาไง
เขาเป็นอะไรอ่ะ
sniper ดับเบิลยู เอ สองพัน
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ยิงแม่งหมดเลย
ไหนวะอยู่
โอเค
ไม่มีแผน
ไม่มีวะมันมาขายเป็นช่วงๆนี่วะ
หนีไปหนีไปเฮ้ยหนีไป
เจ็บแล้วเอาดิ
อืม
ดูแม่ทัพแม่ทัพยุโรปนะฮะ
เฮ้ยเชี่ยใครเนี่ย
เจอแม่ทัพยุโรปยิงถังไม่แตกไว้ไว้
หมดแผนแล้ว
มาดิเฮียเราพ่องแต่นี่เป็นไง
ตัวเองมึงว่าเขามาสีตัวเองเขาปวดไหลมากกูตัวเองไม่ใช่ปวดไหลเฮ้ยทัน
ฝรั่งเอาวะฝรั่งเอาวะ
นี่นี่
มาแล้วมา
ควายเลยเนี่ย
เซฟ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 เฟฟเฟฟหลังเฟฟระวังเซฟหลังเฟฟหลังเฟฟหลังเข้าไปแล้วเข้าไปยิงแล้วไอเซฟเอามีดเฉาะมานี่เฉาะมานี่เซฟเฟฟนั่นควายแดก
ควาย
สัตว์เอ้ยไม่ปาควันด้วยนะ
เฮ้ยไม่ทัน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 
ทันเฮีย
ควันเฮียแต่อะไรวะ
นั่นอ่ะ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 
กูขอสักปิ๊บไม่ได้ไงวะ
ขอบบางหนึ่งมิลลิเมตร
ปิ๊บเดียวก็ไม่ได้
เซฟควันมึงแม่งเจ๋งเฮีย
เปี้ยเปี้ยเต็งมา
ควันไม่
กูมาฝั่งนี้ทำไมวะ
มันเป็นควันรักรักโลกไอ้เหี้ยไม่มีมลพิษ
จะได้ผลนะ
เซฟรักโลก
เฮ้ยเอมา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 นี่กันคุยไปกันจอไอ้สัตว์
หลังแตก
เอ้ยเอมาอีกตัวเอมาอีกตัวเว้ย
พี่ไบร์ทคุ้มหลังหน่อย
จ้ะเอาฟอร์มมาเลย
มันคือปืนอะไรอ่ะ
Looking for Middle Sisters ดับเบิลยู เอ สองพัน เป็นปืน sniper อัตโนมัติ automatic
ของหนูไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันขายเป็น Crash มันจะตอนนี้ยังขายอยู่โบแม็ก
ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้
โอเค ชัดเลย
อ่ะ เร็วๆดิกูรีบ
ไอ้ฝรั่งเล่นปืนส้นตีนอะไรเนี่ย
มึงมาวางสักทีดิ
รอรอคุยอะไร
นั่นไงมันเอากู
สักทีดิกูรีบเร็วๆดิ
เออดีมากบุกเลย
เยสโตฝรั่งมันเอาว่ะ
สับตี
เฮ้ยอ่ะนั่นน่ะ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 
อ้าวพลาดแล้วท่าน
ทำไมถึงต้องเรียกว่าฝรั่งอ่ะพี่
ก็มันเป็นฝรั่งไม่มันเป็นฝรั่ง มันชื่อโจเซฟ แต่จริงๆอ่ะอย่าเรียกฝรั่ง เป็นการไม่ให้เกียรติกัน ให้เรียกว่าฝรั่งเฮีย
เหี้ย
อ๋อ
เรียกมาหลาย
ดีค่ะฝรั่งเฮีย
เรียกมาหลายปีแล้วฝรั่งเฮีย
หมาตาย
นี่ครับฝรั่งเนี่ย
เอ้ยจะดีเหรอให้หนูคนใหม่มาเรียกอีกคนนึงว่าฝรั่งเฮีย
ก็เขาเรียกกัน
มันไม่ดีนะ
ก็เขาเรียกกัน
ฝรั่งเฮียฝรั่งเฮียขอยืมปืนเล่นมั่งเด็
เออก็มันเป็นฝรั่งเฮียโจเซฟเรียกฝรั่งเฮียมากี่ปีแล้ววะ
นี้แต่เอาปืนเมื่อกี้
ไม่ได้เอามา
แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกมีให้เรียกสองอย่างระหว่างโจเซฟกับฝรั่งเฮีย
อ๋อฝรั่งเฮียค่ะ
ท่านไปไหนท่าน
เลือกได้ถูกต้องที่สุด
ท่าน
ใจร้ายว่ะ
ท่านจะไปไหน
มีแต่คนไม่รักมึงกับโจเซฟน่าสงสารฝรั่งเฮีย
เสียใจเลย
ร้องไห้ป่ะเสพยาดิเฮีย
เล่นอะไร
ร้องไห้ดิเสพยาดิสัตว์
ได้แหละไฟไฟแล้วนะหนู
หาย
ควายศพควายตายเฮียเดินผ่านเจอศพควายนั่นไงฝรั่งเฮียตายสัตว์อื
โอ้
มกูนี่ยิงลมเลยฮะ
เมื่อกี้เจอผม
โอ้โห
ใครผมบล็อกวะฝั่งนู้นอ่ะ
ไปยงทำอะไรอ่ะหนู
พวกนี้ฝั่งนู้นใครผมบล็อกวะ
ทาอะไรอ่ะทาอะไรเออเนี่ยแหละ
ผมบ๊อบ
เฟิร์สป่าวะ
ฝรั่ง
แลกปืนไหมแลกปืนไหม
คนนี้
ฝรั่ง
ไอ้
ฝรั่งมังช่วย
ไม่เอา
อ่ะยิงได้ให้รู้ไปเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นไงชิบหายโอ้ยระเบิดชิบเพงอืมโอ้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 
บีบีอ้าวเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เยอะนี่เยอะนั่นไงนนเปียบาเยงมันโดนไปแล้วไม่ใช่ใคร
กูยอมรับเลยเมื่อกี้กูโง่กูไม่เห็นจริงอ่ะ
เฟิร์สเอง
โอ้
มามามาไม่ใช่ทางนี้ไป
รู้แล้ว
ตังทำไรตัง
ไอ้ตัง
อยู่เฉยๆดิ
ไปไปเอ
ไม่ไป
มันอยู่นี่
ตอนนี้พี่ไบร์ทอยู่เออยู่แถวฐานเอ
มันอยู่กลางไก่ควายควายโง่เนี่ย
ไก่ไข่ควายโง่เหรอ
เนี่ยมันอยู่กลาง มันอยู่กลาง
มานี่เดี๋ยวกูเจอเดชฤทธิ์มิตรบินเทวดา
มีดไหม มีดไหม โหพอบอกมีดไหมมาใช้พกเลยอะพี่โหโคตรขาด
อ๋อ <laughs> กลางร้องอ่ะ ไอ้ควายมันเหลือเอ้าเอ้ามึงจะไหนมึงจะไปไหน โทษมึงมาแล้ว
นี่ไงล่ะสัตว์
เฮ้ยตานี้เล่นมีดป่ะตานี้เล่นมีดป่ะ
ตัดทุกตัว
อืมเจอเดชฤทธิ์มิตรบินเทวดากู
เล่นมีดป่ะล่ะ
เล่นมีดดีกว่าเล่นมีดดีกว่ามา
ไม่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 มีสัจจะในพวกมึงไอ้สัตว์ก็ไม่ไว้ใจใครสักคนนะกูพูดเลยเหี้ย
มีดมีดสัญญามีดมีดสัญญาทิ้งปืนกันเลยมีด
พวกมึงไม่ไว้ใจไม่ได้เหี้ย
นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
มีดนะเว้ยมีดนะเว้ย
เขาอยู่นี่
ไม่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 
ฝรั่งโอ้ ไม่เล่นแล้ว
เอามาดิ
ตายละงอน
มีดนะเว้ยเฮ้ย โอ้ปืนมาแต่ไกลเลย
ไอ้หนูตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้า เฮียโดนระเบิดตัวเองตายอะไรของมึงเนี่ย
ปาระเบิดติด
อืมเฟิร์สเองเฟิร์สเอง
โอ้อะไรวะอนาถวะ
ปามันปาระเบิดติดแล้วหนูวิ่งเข้าไปพอดี
ไอ้เฟิร์สตายหายตัวนึง
เอ้า
คนสวย
โดนคนสวยยิงใช่ไหม
ไอ้แม็กไอ้สัตว์ไม่ตาย
เฟิร์สเราจะไปรอนายที่ทางช้างเผือก
ใช่
ไปแฮมแลนด์ไปแฮมแลนด์
เราจะไปรอเธอที่ช้างช้างเผือก
ไอ้แม็กล่วงไปควายตาย
เออเอาสักวินนี่โอ้โหมึงใช้ปืนเหี้ยมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ตุ่ม
คือกลางไม่ร้องดิ
ไม่กันดีๆก็ไม่พี่ไปตายไปผมรอพี่ไว้ผมรอเอง
ซ้ายมือซ้ายมือ เอ้ยเอ้ย
เดชฤทธิ์มิตรบินเทวดา นอนเปรี้ยบองใบเยง
กูนี่หายเยงเลยสัตว์
ล่วงเลยสัตว์เดชฤทธิ์มิตรบินเทวดาเป็นไงล่ะ
เฮ้ยมีลูกซองด้วยมะ
เฮ้ยโซเดียมันเอาอ่ะนี่มึงเจอเดชฤทธิ์มิตรบินเทวดากู
เออ
อ้าวมึงโดนปืนฝรั่งฝรั่งใช้ปืนไทย
ยึดแม่ฝรั่งลบกับญี่ปุ่นนี่เหรอ
อืมเป็นไงล่ะ
อยากเล่นปินแอบว่ะ
โอเคนะฮะก็ จบกันไปสำหรับแมตช์นี้นะฮะก็นะ ฝากเอาไว้สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
ให้เธอรับเอ็นอุ่น
ให้เธอรับเอ็นอุ่น
นั่นไงกูว่าอะไรเหี้ย
และควักดุนของเธอออกมา
ไป
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และความความรู้ของเธอมา
เป็นไรจะจะปรับเกียร์ท่าน
โอ้โหของเธอมันใหญ่จัง
โอ้โหได้อย่างนั้น เอาเป็นว่าคลิปตัวนี้ก็ขอจบทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะฮะก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
quest ใหม่มาอีกแล้วอ่ะพี่
ฮะสวัสดีครับบาย
สวัสดีครับ
บายบายบาย
เฮ้ยพี่ไบร์ท
บ๊ายบา
บาย
เรา
ย
ผม